สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนของส่วนงานของเชชกันนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ episode 1 tourist attraction recommendation in the area nearby hotel ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรามาทำความรู้จักบทบาทหน้าที่ของคองเชชหรือพนักงานส่วนหน้าของโรงแรมก่อนนะคะคองเชช The role of concierge typically involves assisting guests with various tasks and requests during their stay at a hotel, or other establishments. หมายความว่าหน้าที่ของพนักงานส่วนหน้าของโรงแรมจะมีบทบาทในการให้ความช่วยเหลือและรับเรื่องร้องขอต่างๆของแขกในระหว่างเข้าพักหรือแม้กระทั่งกับสถานประกอบการอื่น t h i s c a n i n c l u d e providing information about, ซึ่งข้อมูลดังกล่าวจะประกอบไปด้วย local attractions, making restaurant reservations, arranging transportation, handling luggage, fulfill other guest n e e d to ensure a pleasant and comfortable experience. ซึ่งข้อมูลดังกล่าวจะประกอบไปด้วย 1. สถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียงโรงแรม 2. การจองโรงแรม 3. การจัดการจองรถหรือการเดินทาง 4. จัดการเรื่องกระเป๋า 5. การตอบสนองความต้องการเพื่อสร้างความพึงพอใจและความสะดวกสบายให้กับแขกที่เข้าพักหลังจากรู้บทบาทหน้าที่ของคองเชชคราวนี้มาลองรู้จักประโยคทักทายและคำถามหลังจากทักทายลูกค้า Good morning sir Good morning madam สวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนบ่าย Good afternoon sir Good afternoon madam สวัสดีตอนเย็น Good evening sir, Good evening madam เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเชา้านี้ How are you this morning เราสามารถเปลี่ยนสถานะเวลาได้หลังจากคำว่า this หรือจะเป็นคำสั้นเช่น Hello, t h e r e Greeting, Hello and welcome ประโยคที่เราควรกล่าวหลังจากทักทายลูกค้าว่ามีอะไรให้ช่วยไหมมีอะไรบ้างนะครับ Can I be of any assistance sir? ฉันขออนุญาตช่วยได้ไหมคะ How may I assist you today? ให้ฉันช่วยคุณในวันนี้ได้ไหมคะ Is there anything specific you would like assistance with during your visit? มีอะไรที่คุณลูกค้าต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษในระหว่างเข้าพักไหมคะ How can I be of service to you today? ให้ฉันได้บริการคุณในวันนี้ได้ไหมคะ หากเราต้องแนะนำสถานที่ท่องเทียยเ่ยวใกล้เคียงให้แก่ลูกค้าวันนี้เรามีตัวอย่างประโยคคำถามที่เราควรใช้แก่ลูกค้ามาให้ฝึกฝนกันนะคะมาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยค่ะ Do you need any recommendation for local attractions or restaurants? Do you need any recommendation for local attractions or restaurants? คุณต้องการให้เราช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงหรือร้านอาหารไหมคะ Are you in need of assistance within the reservation or transportation? คุณต้องการความช่วยเหลือในการรับประทานอาหารคําไหมคะหรือการจัดการเรื่องการเดินทางไหมคะ Are you looking for recommendations on places to visit during your stay? คุณต้องการคำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในระหว่างการเข้าพักไหมคะ Would you like some suggestions for sightseeing and a t t r a c t i o n in the area? คุณต้องการคำแนะนำสำหรับการเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่หรือไม่ Do you need assistance planning your itinerary, or would you like some tips on must-see attractions? คุณต้องการความช่วยเหลือในการวางแผนการเดินทางของคุณหรือต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องไปชมหรือไม่คะ Could I provide you with some recommendations for local sightseeing tours or landmarks? ฉันขอให้คำแนะนำบางอย่างแก่คุณเกี่ยวกับทัวร์เที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นหรือสถานที่สำคัญได้ไหมคะ mm hmm. Could I help arrange a rental car for you? ให้ฉันช่วยจัดเตรียมรถเช่าให้คุณได้หรือไม่คะ Situation Part 1คราวนี้เรามาดูตัวอย่างบทสนทนากันนะคะ ซึ่งจากสถานการณ์นี้จะเป็นตัวอย่างการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงเรื่องของการเดินทางและระยะเวลาในอำเภอหัวหินเช่นถ้ำพระยานครพระราชวังฤดูร้อนและไร้ไวายอังหมุนอำเภอหัวหินค่ะเ e s okay. The front desk told me to ask you for sightseeing advice แผนกต้อนรับบอกให้ฉันมาขอคำแนะนำการท่องเที่ยวค่ะ Concierge Of course, I'd be more than happy to help you. แน่นอนค่ะฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ช่วยเหลือค่ะ How can I be of service to you today? วันนี้ฉันจะช่วยเหลือคุณได้อย่างไรบ้างคะ g u e s yes. Great. Do you have any recommendations for local attractions? เยี่ยมเลยค่ะคุณมีสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำบ้างไหมคะ Church. Let me recommend some places as the following details. ให้ฉันได้แนะนำบางสถานที่ตามข้อมูลนี้นะคะ If you prefer a nature tour not so far from Hua Hin, oh may I recommend p r a y a n a k o n Cave? This is a nice cave. This cave was found by King Rama 1 and the pavilion inside was built by King Rama V, which beautiful especially about 10 to 11 a.m. the sunlight will touch directly down to the pavilion which is a stunning beautiful place this cave will take time about 40 minute drive to the south and then go up to prayanakon cave that is two way first you can take a local boat start at chao phraya bang beach to lam Sala beach which take time 10 to 15 minutes after that walk up to prayanakon cave about 400 meter up the boat rental fee is around 400 baht per boat round trip. Or another option, once you arrive at preya Bangpoo Beach, you can start walk up to the cave about one hour walking. There will be the national park staff recommend the way to walk from that place. Kongshish, another place that I would like to recommend is Summer Palace. This palace is about half an hour from our hotel. Summer Palace is a real royal palace that used to belong to King Rama VI. The location is in Sha'am area, inside Rama VI military camp, which is located near the beach. The architecture of Summer Palace applied the two style mix of Thai and Europe. The building made by golden teak in the style of two story, which the bottom story is openly free. But put concrete as a base. This place can call a historical place about 140 years ago, which includes the using stuff in that period. In my idea, it's also interesting. For this place, there is an entrance fee about 150 baht, and the costume not allowed to wear shorts or tank tops to respect the place. Khonshu. Another option if you would like to go to wine tasting. I would like to recommend you to go to Hua Hin Vineyard, which takes time about 40 minutes drive to the west side of Hua Hin. This place is the first and only in this area. By the activity here, you can do wine testing or even can try to make wine by yourself. Inside this place, there is a good restaurant called the Sala Restaurant. This place serves Thai food and Western food. In case you would like to make a tour inside the vineyard, There is a service that you can ride the elephant around the vineyard which takes time about 15 minutes per round g u e s t Oh great! Thank you very much for your helpful recommendations I will try to go some place tomorrow Oh ขอบคุณมาสำหรับการแนะนำข้อมูลที่มีประโยชน์นะคะฉันจะลองไปบางสถานที่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ c o oh, n c h i s h You're welcome Hope you enjoyed the trip and have a good day ยินดีค่ะหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับทริปของคุณนะคะขอให้เป็นวันที่ดีค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับตัวอย่างบทสนทนาในสถานการณ์ที่1สําสำหรับการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์ที่2กันนะคะคราวนี้เรามาลองฝึกฝนกันค่ะตัวอย่างบทสนทนาสำหรับการแนะนำร้านอาหารกันนะคะของเชฟ สวัสดีค่ะดิฉันชนิดา speaking how may I assist you สวัสดีค่ะดิฉันชนิดาพูดสายค่ะมีอะไรให้ดิฉันช่วยไหมคะ g u e s yes please we are interested in a good restaurant near hotel would you happen to have any recommendations ใช่ค่ะพวกเรามีความสนใจร้านอาหารในบริเวณใกล้เคียงโรงแรมคุณมีอะไรแนะนำไหมคะ concierge certainly madam Many r o s t r u s t n u s are near our hotel. What kind of food would you prefer มา d a m แน่นอนค่ะมาดามมีร้านอาหารดีๆอยู่ใกล,ล้โรงแรมของเราเลยค่ะคุณชอบอาหารประเภทไหนเป็นพิเศษไหมคะเ <Okay. S 2> Great idea Thank you I want to try Thai food However do you have a taxi service ความคิดดีเลยค่ะฉันต้องการลองอาหารไทยอย่างไรก็ตามคุณมีบริการแท็กซี่ด้วยไหมคะ o c อนเช e Yes Madam, we have a taxi limousine service to a good Thai food restaurant called Ban i s a r a Restaurant nearby the hotel Madam. e ใช่คะ่ะม a ด a มเรามีทั้งรถแท็กซี่และรถลิมูซีนมาให้บริการค่ะเพื่อนำไปร้านอาหารไทยที่ชื่อว่าบ้านอิสระที่อยู่ใกล้โรงแรมเราค่ะ g u e s yes, that's great. Please help me book the restaurant and call me a taxi please. ดีเลยค่ะ นั้นช่วยเราจองร้านอาหารและเรียกตัวแท็กซี่ให้ด้วยนะคะ Concierge With my pleasure, Madame I will make a reservation for you straight away ด้วยความยินดีค่ะฉันจะจองให้คุณทันทีเลยค่ะ Yes Thank you very much for your help ขอบขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือของคุณนะคะหลังจากเราได้เรียนรู้และฝสิบนจากตัวอย่างบทสนทนากันแล้ว ทีนี้มาลองเรียนรู้เกี่ยวกับคำศรรัพท์กันบ้างค่ะ Hotel vocabulary arrange arrange จั a assistance assistance ช่วยเหลือ attraction attraction สถานที่ท่องเที่ยว complimentary complimentary อภินันทนาการ especially especially โดยเฉพาะไซ g s ซีนไซ e e ซีนเที่ยวชมสถานที่ itinerary itinerary แผนการเดินทาง pamphlet pamphlet แผ่นพับ suggestion suggestion คำแนะนำ the national park the national park อุทยานแห่งชาติ niche tourism niche tourism การท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่มเช่นเดินป่าปีนเขาปั่นจักรยานเป็นต้น pavilion pavilion ศาลา hot spring, hot spring, น้ำพุร้อน f l o a t h i n g market, f l o a t h i n g market, ตลาดน,าน้ำ night market, night market, ตลาดโตรุง่ง viewpoint, viewpoint, จุดชมวิว clock tower, clock tower หอนาฬิกา reservoir reservoir อ่างเก็บน้ำ